มันน่าจะโอเคนะ ทวีเต้นหน่อยได้ไหมคะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้ต้องเล่นเอวหน่อยต้องเล่นเอวฮึ ฮึ ฮึ นึกไว้ทุกนาทีว่าเขาไปได้ดีแล้วเขาไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเมื่อนั่งหลังควายเมื่อเคี้ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกัน
กันให้คอยตั้งตา
ไปได้ที่มีค่า
สาวชาวนา
ได้เจอคนแดงแดงปากแดงแก้มแดงในมือ คิดว่าจะสวย เขาเสื้อเชื่อเขาไม่อยู่ไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ร้องไม่ได้เต้นไม่ได้ ได้เจอคนเล็กแดงปากแดงแก้มแดงอยู่ในมือ ที่ไม่แต่งหน้านอนน้ำตาเหือดตรงเขาเลือเชื่อไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมน นี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง เกินเบอร์ไหมเกินเบอร์ไหม นี่เกินเบอร์นะ
เราที่สุด ที่สุดของวงเทวันเนี่ย เป็นไงกำลังจะไปขึ้นปรบมือให้พี่สาวทั้งสองคนหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านอ่ะเดี๋ยวมาต่อเลย